สะออนแฮงจ้ะปาดงัดเห็ดปวกเทื่อแรกเทื่อแรกของปีอีหลีเด้อพี่น้องมึงที่ล่ะพูนออกเป็นหมู่เป็นหมู่โอ้ย ตาสะออนคักจ้า กำลังดอกพอดีแกง โอ้ย โอ้ย อวบคัก อืม โอ้ย
ไปหลีอยู่ปานนั้นเจ้าก็ยังเห็นเนาะแม่เกาะ
โอ้ย ว้ายตาดีได้ตาหลายเสียเบิ่งติล่ะ
คักแน่เนาะ เฮ้ยหลีอยู่แต่ตอใหม่พุ่น
ข่อยตาดีก็ได้กินอรรถล่ะ
เสียงหมุนผวดๆเนาะแม่กองเนาะ
เอ้ยดังพวดพวดว่ามันเสียงอีหยังนอนอยู่ก็ได้มา
เห็ดปวกกำลังหมุนขี้ดิน
เฮ็ดปวกหมุน โอ้ย โอ้ย
สุดยอดความหมานจ้ะทุกคน
สุดยอดเนาะ
พอได้แกงอยู่เด้อมื้อนี้
โอ้ยบ่แม่นปลูกไว้
เรียงกันเป็นแถวว่าแม่นนักเรียนเนาะแม่กองเนาะ
แม่นจ้า เข้าแถว
กำลังงาม
งามงาม
ซ้ำนี่แกงหวานเด้อพี่น้องจ้า
แม่นจ้า
งัดม่วน
พอดีแกงอร่อยละเนาะ
งามแฮง
อืม
เฮาบ่ได้
ม่วนเนาะ
บ่ได้เข้าป่าหยังเนาะแม่กองเนาะ
แม่นจ้ะ
อยู่ในไร่เฮาเองจ้า
เก็บในไร่พี่น้อง
ปลอด ปลอดสารพิษเนาะแม่กองเนาะ
พี่ๆๆจ้า
ตากล้องมือใหม่เด้อพี่น้องจ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วย
เฮ้ย อวบคักเนาะ
แม่นจ้า
ยับยับยับเฮา
มาแน่ผลพี่น้อง
ยับยับยับ
กำลังพอดีงามจ้ะ ซ้ำนี่นี่แกงหวานเนาะแม่กองเนาะ
แม่นจ้าโอ้ยเป็นจั่งใดล่ะคือมื่นแท้
ว่าเรื่องแกงเห็ดปวกนี่เฮาจะใส่ส้มหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่ารสชาติเพิ่นจะออกหวานแหน่หน่อยนึงเนาะแม่กองเนาะ
แม่นจ้ะบางคนเพิ่นก็สิใส่ผักสะไลพี่น้องผักสะไลอิหยังว่าติใบมะระจ้า
ใบมะระนิดหน่อยอุ้ยมึงเนี่ย
มีขมๆบาดหนึ่ง หวานๆบาดหนึ่งพี่น้องอื้อ
อวบคักอวบแน่จ้ะ
อื้อ
กำลังพอดี
คัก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  มึงติล่ะ
ตุกุติกิ
อือ
ตุมุติมิกำลังเป็นตาหัก
กินก็บ่เท่าใดดอกพี่น้องเก็บนี่ม่วน
ม่วนเก็บ อืมมึงเนี่ย มาทางผีบัดนี้ มึงเนี่ยพุ่นนะ คักแน่จ้ะ
อืม
เห็ดปวกในไฮ่นี่ก็จะบ่คือเห็ดปวกในป่าปานใดเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้ะบางหม้องเพิ่นก็อวบ
เพิ่นจะดอกบ่ค่อยใหญ่จ้ะ
บางหม้องเพิ่นก็ ดอกประมาณนี้ล่ะเนาะ
เนาะแม่นจ้ะ ขาอวบ
มึงติล่ะ อุ้ย
ๆงามคักงามแน่
บ่อยากสิคิดยามแกงพี่น้องเอ้ย
ขูดขาเนาะแม่ก้องเนาะ
แม่นจ้ะ
ฮ้ายพี่น้อง
บ่คิดว่าสิหมาน
บ่คิดว่าสิมานเมื่อเช้าข้อยก็ย่างมาอยู่เดะนี่
บ่เห็น
บ่เห็น สวยมาแล้วว่าเพิ่นขึ้นนำก้นพี่น้อง
จนเพิ่นได้บานก็มีเนาะ แม่นจ้ะ
มึงแน่พุ่นนะ ตาสะออนคักจ้ะ
มองได้พี่เพิ่นกำลังดอกแหลมๆนะเพิ่นสิออกอีกอยู่เด้อจ้ะ
แม่น อย่านอนบ่หลับอยู่หามื้อแลงนี่ คืนน้ำเห็ดปวก
คือด้วยเห็ดปวก
อ้ายสะออนคัก
บ่ต้องนอนซะ
งามแฮงพี่น้องพุ่นน่ะอุ้ย หัวลำแหลมลูบเอา เบิดแล้วบ่แม่ก้อง
นะ
อู้พี่ทั้งพี่ ป๊าด
เบิ่งติล่ะหาบ่เห็นก็จนเหยียบพี่น้องเลย
ก็เสียดายเนาะ หัวลำแหลมนี่ก็แกงแซ่บเด้พี่น้อง
แกงแซ่บแกงหวานจ้า
อื มดอกละคำละคำไปเลยจ้ะ กำลังพอดีงาม
โอ้ยน้อง บ่ได้จิ้มจ้าเถื่อกำลังได้จิ้มแหม
เว้าเรื่องเห็ดปวกในไร่นี่บ่ได้ออกเป็น หลายปีแล้วเนาะแม่ก้องเนาะมาออกอีกเทื่อปีนี้ล่ะค่ะ
แม่นจ้า
ท่อแป๊บน้ำเฮาพี่น้องเพิ่นก็มาหมุนเกิด
อันนี้เป็นน้ำอยู่ข้างเฮือนเนาะ
แม่นค่ะ
ในไร่จ้ะพี่น้อง อุ้ย ถือเคส <laughs> ใส่ล่ะเพิ่นคือบ่ออก
งามค่ะ
อืม
มุนล่ะแม่ก้อง
มุนแล้วเอาไว้เฮ็ดเชื่อเลย
เอาไว้ให้เจือจ้า
พี่พี่พี่
ป๊าดจั่งซั้นเจ้าก็ยังไปแนมเห็นอยู่บ่
เห็นเห็นเห็น
อื้อคักแน่เนาะมื้อนี้พุ่นน่ะ
บ่หลอดผลสายตาเด้อพี่น้องพูด
อ้าย ตาสะออนคักจ้ะ
อืม อืม
อยู่ในเหงาหมกม่วงจ้ะ เหงาหมกม่วงหิมพานต์
อยู่ไสก็น้ำ เห็นติล่ะ คักแน่อุ้ย หลุด มื้อคืนก็ฝนตกเบิดคืนเนาะ
แม่นค่ะบ่คิดว่าสิออกเนาะแม่ก้องเนาะเบิ่งแหน่พุ่นน่ะอื้องามเด้พี่น้อง
มันก็ออกใหม่เห็นพี่น้องเพิ่นเก็บหลายมื้อเนาะแต่ว่าเจ้าของก็บ่ได้เก็บเพิ่นกำลังออก
แม่นจ้ะ อืม
ออกรุ่น คืออยากพอดีพอดีจ้ะ
ออกรุ่นก็เก็บรุ่นเนาะแม่ก้องเนาะ
แม่นจ้า
สวยงามคือเก่าจ้า
มึงติละพี่น้อง จักสิว่าพุ่น จักสิว่าจังใดพุ่น
อืม สวยงามคักจ้ะ
ว้ายหลุด พุ่น
มาเมืองมาเมืองความมันของเฮา นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเก็บบ่ทันเบิดเด้นี่พี่น้องกำลังเก็บได้หน่อยเดียวเนาะ
แม่นจ้าแม่น